เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆคุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะ Honda Civic ปี 92 ครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ สีสวยเงาฉ่ำทั้งคันเลย ผมใช้ได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ กับราคาเพียง 29,000 บาทนั่นเอง Civic โฉม 4 ดอครับ ขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหุ้มหนังยังสวย แผงประตูเข้าชุด เล่มเอกสารครบ ภาษี 67 ครับ ก็ต่อได้ปกติ ตัวรถมีควันตอนเบิ้ลนะครับ มีควันตอนเบิ้ล นอกนั้นก็ปกติครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ